เออปิงไก่ใหญ่
ตัวหนึ่ง55,000กีบคันคิดเป็นเงินไทยก็ตัวละ100
โดย
ตัวเบิกใหญ่เลย ดึงไปดึงไปดึงไป ฮึบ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  เย้ได้แล้ว
เรียบร้อย ทุกแรงจะทุกแรงนี่เนาะ
เออคักแล้วคักแล้วบาดนี้
ย่ำพ้นนี่มันคอยปลูกได้
มาดูพอท้าดึงสายยางมาให้น้องดู
โดย
เออโดย
โอ้คัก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 
เด้ลูก
เออ
เออเจ้า
เออเพลงกอดกันมัน
อืม
ดีใจดีใจดีใจมากแม่มุของแก้มัน
อืม อืม
เออ พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เดินทางเข้ามาหา ลูกสาวเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะมื้อนี้ทางเฮาก็จัดสุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> จัดสเปคให้น้องไอเดียเนาะมื้อนี้เนาะก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่พังไทยกะ พี่สาวคนสวยเฮานั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะกะคนเก่าที่เพิ่นซื้อทีวีให้น้องไอเดียเพิ่นกะได้เบิ่งคลิปไปเนาะเพราะว่าน้องไอเดียเพิ่นว่าบ่มีสายยางเพราะเพิ่นได้หามน้ำเพิ่นว่านะหิวน้ำคือทางเฮาน่ะก็จัดสเปคให้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ในรถพ่อแม่พี่น้องเนาะ30 เมตรสายยางจัดสเปคให้น้องไอเดียมื้อนี้เนาะโดยทางสมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพี่สาวอยู่ทางประเทศไทยเด้อเมืองปัตตานีพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามคือเก่าทางสมุกตะวันก็สิขออวยไส้อวยพรให้เพิ่น ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเงินใดนองทองใดมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือจ่ายเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อก็ขอให้เอื้อยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเอ้ยเด้อเนาะกินบ่บกจกบ่ลงเด้อสาธุพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อที่ให้ทางสมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะโดยปะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่า น้องไอเดียเพิ่นแบบ หลังจากที่เห็นสายยางแล้วสีหน้าเพิ่นสิ ออกมาประมาณใดเนาะคือเมื่อวานนี่ก็ไตต้นนางพ่อแม่พี่น้องเนาะยังได้หิวน้ำอยู่ว่าซั่นก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องปะไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเฮาก็มากับบ่าวถาวร
โดยสบายดี
โดยมื้อนี้เฮาก็มาให้บ่าวถาวรเพิ่นต่อสายยางให้เนาะ
โดย
<laughs> โดยอาซั่นก็สิหาบ่าวถาวรถือกล้องให้เด้อบ่าวถาวรเนาะโดย
โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องปะไปเบิ่งไปเบิ่งกันโอ้ยเฮ็ดอีหยังนี่อันนี้เนาะ จ๊ะเอ๋ ทำอะไรเอ่
เย้ แม่มุกมาแล้วดีใจ
ย ฮะ
ดีใจเย้แม่มุกมาหาน้องไอเดีย
เอามาไม่ ไปลงวันนี้มาใหม่มาได้ไหนก็สิ
เย้แม่มุกมาแล้วดีใจ แม่มุกมาหาน้องไอเดีย
โอ้แม่มุกก็ดีใจคือกันโอ้มื้อนี้รู้สึกว่าเบิกบานแต่เช้าสบายดีป้าลุงกันลูก
สบายดี
โดยฮ่าโดย ไปกิน
สบายดี
โดยพอโดยสบายดีพอ ใส่ชุดงามแท้วันนี้เฮ้ยสีชมพูองตองแท้วันนี้ฮะ ได้กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
มามื้อนี้ไปกินแล้ว <laughs> จะได้ยังกินลูก
ข้าวหุง
ข้าวหุงแนวกลับเลยสิลูก
แล้วก็ข้าวผัดลูกชิ้น
ข้าวผัดลูกซีน ลูกซีนมาแซ่
ลูกชิ้นหมดเตียงเอามาให้แต่โดนแล้ว
อ๋อยังบ่เบิดบ่
เด็ก
จะเคยได้กินอยู่บ่ลูกปิ้งไก่
บอกเลย
จะอยากบ่ คันอยากเลยเมื่อนอนนำแม่มุกเด้อ บ่ลีเมื่อนอนนำแม่มุกคืนนึงน่ะตื่นมาเช้าแม่มุกสิมาส่งแล้วก็แวะตลาดปิ้งไก่ซิโนแม่มุกสิซื้อมาให้เลย สิเอา2ปิ้ง3ปิ้งก็ได้อะ เมื่อบ่
ตกลง
ไอรีบ่รีบ่น้ำพอตู้แม่
ตกลง
<laughs> ว่าน้ำพอตู้ดูว่าน้องไอเดียมื้อแรกน้องไอเดียสิมานอนนำแม่มุกเด้อมื้อเช้า
ตกลงพอถูกตกลง
ได้บ่ไปเว้าดูน้ำพอตู้ฮะเอาว่าน้ำพอตู้นะขอพอตู้เอ้า
ตื้อน้องไอเดียซีเมื่อนำแม่มุกเด้อ
ให้เมื่อบ่
ตกลง พอถูกตกลง
<laughs> เด้อโอ้ โอเคสำหรับแม่พี่น้องเอ้ยภาษาคันเมื่อกับเมื่อเดี๋ยวนี้เลยได้ เมื่อเดี๋ยวนี้เลยได้บ่ดี
อันนี้
เมื่อเดี๋ยวนี้เลยได้ <laughs> โอเคสบายอ๋อประตูนะขอลูกสาวเมื่อเด้อบาทนี่มานอนนำคืนหนึ่งได้บาทนี่
โดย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 
ไปซะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปบาท บ่ดีได้
นุ่งเครื่องดีเด้อ
เตอะแม่มุกบ่ได้เด้
นุ่งเครื่องดีเด้อลูก
เอาละ ไปซะ ให้พ่อทาไปนั่นเนาะเดี๋ยวพ่อทาจับกล้องให้ เมื่อเด้อบ๊ายบายพ่อตู้เลยแม่ลูก
บาย
มา
จะเอาขึ้นก่อนครับ
คุณแม่ปืนพ่อคุณแม่ไปซื้อมาให้ไปซื้อมาแล้วก็มาตอนประตูได้ได้ ฮะ เอ้า ยางไฟสาอันนี้ ฮะ ยางไฟอะไรนี่ บอก ของไผ่เด้อันนี้บอก
ลงไผ่
อึ๊บมาพี่กันลูกมาพี่กัน จะบ่อยากได้บ่สายยาง อยากได้บ่ แม่นบ่ลูก อยากได้แฮงบ่ลูก
ได้แห้ง
ฉันแม่มุกให้เจ้าได้เด้อซะเด้อนี่เด้อ
เลย
อ่ะเฮ็ดได้ได้ซะบัดนี้ดีใจนะ
ใจเด้อ
เออดีใจบ่ลูกบัดนี้ฮะ
ดีใจ
ต่อไปแล้วเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดได้บัดนี้
บ่ได้ตักน้ำเข้าห้องน้ำ
เออปินหน้าหาป้าลุงลูก ขอบใจป้าลุงลูกป้าลุงที่เพิ่นซื้อทีวีให้ลูกหั่นเด้น่ะขอบใจเพิ่นได้ไหม
ขอบใจเด้อป้าลุง
ที่ซื้อสายยางให้ลูกไอเดีย
ที่ซื้อสลากให้ลูกไอเดีย
ถ้าขอบใจได้หลาย
ที่ขอบใจหลายๆ
โดยเอาใช้ถือไปได้บ่บัด เอ้าได้สายยางเนี่ยสิเมื่อน้ำแม่มุกอยู่บ่ซั่น
บ่ได้ นี่มันหนัก
ฮะ
หนัก
บ่ได้สายยางได้สิเมื่อน้ำแม่มุกอยู่บ่ซั่นฮะ เมื่อบ่ มาพี่มาพี่สาว อีหยังก็น้องกระตานี่
ปิ้งกันอยู่
โตคุณน่ะปิ้งไก่กับอีหยังน่ะ
หมักลิ้นจี่
มันนี่จีจืออ่ะไม่ลูกอ่ะปิ้งไก่นะมันสิถือสายยางบ่ ได้ปิ้งไก่ได้สิเมื่อน้ำแม่มุกอยู่บ่ซั่นฮะ
เนื้อ
ฮะ ได้ปิ้งไก่ได้สิเมื่อน้ำแม่มุกอยู่บ่ซั่น ฮะคือบอกคอยแท้เมื่อกับตอนนั้นคือบอกเมื่อมาแห้งๆวันนี้ฮอดบ่ได้ยิน บางแน่บอกพ่อตู้แม่ดีใจเด้มาสิ
ใจดิ
จะไม่ได้อันนั้นแล้วจะไม่ได้หิวน้ำแล้ว
บ่ได้หิวน้ำแล้วดีใจดีใจดีใจ
เออ
ดีใจแล้ว
แมวนี่ปิ้งไก่ใหญ่
ปีไก่ใหญ่
จะเคยกินอยู่บ่ล่ะคุณ
เอาแล้ว ได้
อ่างป้าอ่างลุงดูค่ะ
ได้ปีไก่ใหญ่เลยที่มือน้ำไม่มุกบ่
นี่ปิ้งไก่ใหญ่ แกะเบิ่ง
ได้ปิ้งไก่เดี๋ยวมิดสมอยใจเจ็บจำจ้ะ
เลย
เลือกแม่มุกแล้วบาทนี่30 เมตร
เขาหมกขอบใจเลย
เลยครับ ใช่บอกดูหาลูกเอามาพี่ปิ้งไก่น่ะเบิ่งโซป้าโซลุงดูค่ะ
เอามาให้แม่มุกเบิ่งดู มีปลาสลุงเบิ่งดู
โตกินเบิดบ่เคยผู้เดียวนี่
ปีไก่ใหญ่
บอก
บ่เบิด
แม่มุกกินน้ำ
คุณน่ะแม่มุกสิกินข้าวเที่ยงอยู่พี่เด้อมื้อนี้
เลย
ให้แม่มุกกินน้ำบ่
กินน้ำ
ให้กินน้ำ
หุงข้าว
พ่อแม่พี่น้องผู้
ปีไก่ใหญ่
ตัวหนึ่ง55,000 กีบคันคิดเป็นเงินไทยก็ตัวละ100
โดย
ตัวเบิกใหญ่เลย จะเคยได้กินอยู่บ่ลุน
อร่อย
บ่เคย
บ่เคย ดีใจบ่มื้อนี้ใส่ยางก็ได้
ดีใจ
ปิ้งไก่ก็ได้กิน โต
ถามแม่มุกดูแม่มุกกินข้าวแล้วบ่ถามดู
แม่มากินข้าวแล้วบ่
ยังหั่นแหละมากินน้ำลูกสาวนี่แหละ
กินเลิศ
เอ๊ะได้หุงข้าวเพื่อแม่มุกอยู่บ่ล่ะ
หุงข้าวเหรอ
หึง
หุงบ่
เลย
ยังหลายบ่ข้าวหั่นล่ะ
นั่งหลาย
แม่นี่บ่เนี่ยโอ้แม่มุกกินได้ได้
แม่มุกกินหลาย
<laughs> แม่มุกกินได้ได้เด้อ ถ้าจังซั่นก็เดี๋ยวสิให้พ่อทาเฮ็ดให้เลยเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวแก่ก่อนเด้อ อาจารย์ใดก็ให้พ่อและก็น้องไอเดียขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้อน้องล่ะ
โดยโดย
กระทั่งอันน่ะ เอ้ยใหญ่ใจะดีเฮาแหละพออาณาผู้ที่ซื้อทีวีให้แหละเพิ่นได้เบิ่งคลิปเมื่อวานนี่ก็โอ้อีตนเด้เพิ่นน่ะหลานน้อยได้อันหิวน้ำเพิ่นน่ะ
เลย เลย เลย
ขอบุญขอบคุณเพิ่นในลูกๆเอ้ย
อ่ะขอบคุณขอบคุณ เฮ็ด
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
เออ
ผู้ใหญ่ใจดี
แม่ใหญ่ใจดี
เออ
แม่ใหญ่ใจดี
อยู่ เมืองไทย
อยู่เมืองไทย
อยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอก
ขอขอบบุญขอบคุณ
ขอขอบบุญขอบคุณ
ทุกคน
ทุกคน
จงมีอยู่ดี
จงมีอยู่ดี
มีแห้ง
มีแห้ง
สุขภาพ
สุขภาพ
เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
ตอนนี้ต่อไป
ตัวนี้ต่อไป
หายเจ็บหายจน
หายเจ็บหายจนหายพยาธิโรคา
นี
บ่ให้มีพ่ยาธิโรคา
ขอให้บ่ให้มีพยาธิโรคา
ตลอดปลอดภัย
ตลอดปลอดภัย
ยิ่งขึ้นเด้อ
ยิ่งขึ้นเด้อ
สาธุ
สาธุ
เออ ดีดีดีป่านเนี้ย อัน
ได้เลยบ่
เลย
อ่ะอันนี้ก็ทางประตูเนาะขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบบุญ นำผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่เมืองไทยและอยู่เมืองนอก และทุกประเทศเนาะทุกคน ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งตอนนี้ต่อไปความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี และก็ทางพ่อทาและก็ แม่มุกเนาะทุกคนเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งตอนนี้ต่อไป
เลย
หายเจ็บหายจนลูกหายญาติโลกา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา <coughs> และขอให้ได้ทุกความมุ่งหวังตั้งใจแต่นี้ต่อไปขอให้ เจริญขึ้นก้าวหน้า ให้ทุกประการ ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภขอให้เงินเย็นไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้า ขอให้พวกเจ้าหันร่ำรวยแต่นี้ต่อไปสาธุ
สา ธุเด้อเนาะเอาบ่มาให้รางวัลแม่มุกบ่สาบาทนี่
ให้
เห็นได้ผู้
ให้หยัง
เสร็จตุเพบาทเอ้
เมื่อยแล้ว
ย
ลืมรางวัลที่ประจับแต่ละก่อนวะ เอารางวัลเด้ลูก
เออ
เออเจ้อ
เออเพลงกอดกันมัน
อืม
ดีใจดีใจดีใจมากแม่มุกของแก้มมัน
อืม อืม
เออไปบาทนี่พอแล้วบ่บาทนี่กินนะฮะ เดี๋ยวแม่มุกแชร์พอทาไปใส่ให้ได้บาทนี่ลงไปวัดไปมาบ่หอนของน้ำบ่30
เออ
เมตร
ฮอดฮอดลูก
เออไปลงมาบัดนี้มา
ไปไป
อึ๊บ โอ้ดีใจดีใจดีใจนำแน่บัดนี้จะบ่ได้พอหอยไว้เด้อไปจะน่าด่าให้แม่
อาหารแม่มุกน้ำ
โอ้ปันบ่ปันบ่
อาหารโพธาน้ำ
โอ้
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เออขอบใจดูขอบใจไปไปไปพาแม่มุกไปบาดนี้
อื ม
ไปพาแม่ไปลูก
หมอใหญ่แค่ แซ่บบ่ลูก แซ่บเนาะ โอ้ อึ๊บ
นี่แหละ
บ่แม่นมุกปะวางมันนี่ เดี๋ยวให้พ่อทาเฮ็ดให้เด้อ
ดึงไปนี่รถพอถ่ายดึงไปนี่รถสู่ของน้ำเลย
ไปแล้ว น้องไอเดียดึงไปได้ป่ะลูก
มาพอดึงไปก็ได้แล้ว
เออ ดึงไปดึงไปดึงไป ฮึบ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  ปลดกันลูกปลดกัน ปลดดูน่ะเออ โอ้คักคักคักบาดนี้
อ๋อหรือว่าไกลอีกเนาะ
30 เมตร
โอ้
ถึงแล้วบ่ โอ้ ฮอดฮอดพุ่นบ่ลูกฮอดบ่อันน่ะอันน่ะ ต้นไผ่น่ะฮอดบ่ ฮอดเนาะ เออผมไม่พี่น้องเนาะนี่ก็ยังอันนั้นอยู่นี่ ยังเหลืออีก โตใช่บ่ โอ้ผู้นะผมเป็นพี่น้องเนาะมาฮอดพี่ก็ถือว่ายังเหลือยาวเติบพี่
โดย
อ๋อ ลูกดึงดึงอันน่ะไอเดียลูก ดึงไปใส่กอนหน่อไม้ดูลูกเวลาเจ้าหดหดอันน่ะกอนหน่อไม้น่ะไปเบิ่งดู
ก้อนไม้ก้อนไม้
ดึงไปเบิ่งดูฮอดบ่
ดึงไปลูกดึงไปหดก้อนไม้ไม่ตาม
ยาวอีหลี พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ก๊อก30 เมตร จัดสเปคให้ หดหน่อไม้หน่อมันกับบ่ยากแล้วลูกเอ้ยบาทนี้สบายแล้วบาทนี้
สดุด
โดดดุดมาจุใส่เฮยนะ 30 เมตรพอ
ยาวดีหรอเนาะ
โดยจัดสเปคให้เลยแบบว่าแบบ เวลาไปฮด
ขอขอบใจทำไมท่าอันพอถาเด้อ
โดยพอบ่เป็นหยัง <laughs> น้องไอเดียได้ก็ทางลูกก็ดีใจคือกันก็มีแต่อันน่ะอันเหล็กไฟพอมีบ่เดี๋ยวสิให้ทางอันบ่าวทาเพิ่นอันต่อใส่อันนั้นให้เลย
โดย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 
อันล้นๆก่อนนะพอล้นแล้วก็อันซดใส่อันพอนะพอ
ลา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 ไปเอากับไผเลยล่ะ
แล้วก็ยังกระติ้วหับ
โดย
ขี่ขี่
นะ
ขี่ยันรถขี่ไปเอากับอันกับไปเชื่อกับไผได้ไหมลูก เรื่องนั้น
ขอให้ก่อนเนอะ
กะไผเบิดแก๊สบ่
โดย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 
โอ้ทางแม่มุกก็บ่ได้ระวังได้ลูกขับรถไปนะ
เบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อเด้อ เบิ่งรถเบิ่งล่างเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
บ่
<laughs>
ชื่อกับบริชื่อนะหนทางชื่อนะบ้าน
เออโอเคโอเคสรุปไปคอยไปคอยมาเด้อ
ก็มาเบิ่งรถเด้อเวลาที่ผมทางเด้อ
โดย โดย
<laughs> เบิ่งได้เงินน่ะไปฮอดแล้วแบบบ่เห็นเงินได้ลูก
แล้วเงินก็ดีนะไปฮอดบ่เห็นเงินเฮียเลย
โดยไปบาทนี่โอ้ สายยางก็เป็นเขาเอิ้นว่าสายแบบพลาสติกบ่แม่นบ่
สายพลาสติก
เพิ่นว่า
เนาะพอเนาะแปลว่าอันนี้
ตัวนี้ที่ ทนสุดเพิ่นว่านะ
ค่ะแบบ เป็นรถเป็นร่างเหยียบกับบ่แตกพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า
บ่แล้วบ่แตก
มันเป็นอ่อนนะพ่อคำตัว
สายยางมันนิ่ม
เม็ด
มันมีหลายรุ่น
เม็ด
มันสิมีตัวราคาอันน่ะ
รุ่นแข็งๆราคา
7,000 8,000ก็มีแต่ลูกเอาตัวราคา10ปลายพันมาให้เม็ดหนึงนะ
อันนี้
ตัวนี้นะมันทนพอ
แม่นโทษ
โดย
และอันเม็ดเท่าไหร่
อันนี้นะ
โดย
10 13,000
โอ้ ปีกายปีชุดเม็ด10,000นะอย่างนี้นะ
โอ้ยนางซื้อเดือนมีนาน่ะซื้อไม้มางานดองน่ะแมตละ10,000
อันนี้บ่ได้ อันนี้แบบว่ามันก็ขึ้นไปตามสินค้าเนาะ
มันขึ้นตามเงินพอโดย
ตามเงิน
อันหันหนึ่งแห้งแพง15,000
โดยโดย
ก็เลยต่อเพิ่นเพิ่นก็เลยลดให้เพราะว่าเอาหลายแมตเด้
โดย
<laughs> โอ้ก็ดีใจดีใจน
เพิ่นว่าอันนี้
ดีใจดีใจดีใจ
ำ <laughs> โอ
ทนสุด้เลยพลอย
แม่นแม่น
พออันอ่อนสัตว์อ่อน
แม่น
ตัวสัตว์แข็งมันแตกไว
เวลาเอาขึ้นเทิงนี่กับพ่อแม่พี่น้องเนาะจับสายยางเล่ขึ้นเลยบาดนี้คักๆ <laughs> โดยพอดีใจดีใจ
ดีใจภูมิใจแล้วแม่เอ้ยพ่อถาเอ้ย สบายแล้วลูกเอ้ย
มันง่ายเนาะพอเนาะ
มันง่ายลูก
โดย
เอาไปทางไหนก็ง่าย
ดีใจนำแล้ว
ก็มีแต่ทาเบ้าทาเพิ่นอนาทาน้องไอเดียเอาเหล็กไฟมาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาต่อ
ยางอันนี้หมายความว่ามันคักอย่างเนี่ยมันยางสุกอย่าง
ถึกใจบ่
คือใจ
<laughs> เด้อเด้อ
แล้วการว่ายางดิบมันเป็นแบบว่ายางแข็งหั่นเนาะยางแข็งๆนะ
แม่นตัวนั้นหันแห้งราคาถึงพอแมตละ 8,000แต่ว่าลูกบ่เอาให้
ราคาถูกตัวนั้นตัวนี้ราคาตัวนี้มันแพงตัวนี้
โดย
การลุกเอาตัวนี้ก็ดีใจประทับใจหลายเนาะ
<laughs> เด้อเด้อดีใจดีใจคือกัน
พอก็ ยินดีโอ
เด้อแบบว่ามันอันน่ะมันนิ่มเนาะ
้ น้อยๆนะมันนิ่มมันนวลอันนี้
แบบว่ารถเหยียบกับบ่นั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่แตก
รถเหยียบบ่แตกโดยบ่แตกโดยลูก
โอ้
ซื้อกัน1,100เด้อ
เอ้า
โดยโดยโดย
<laughs> กินขนมได้แขวเหียน
เอ ตัวอย่างอันนี้ก็เห็นหลายคนใช้อยู่ลูก
คักแล้วพอ โดยเดี๋ยวนี้ค่ะมีกับมีแต่นิยมใช้ไปนี่นะคะ
มีแต่ใช้ตัวนี้เนาะ
โดยกันมาตัวราคาตัวนั้นน่ะเวลาเราใส่โดนไปแล้วเวลาเรารถเหยียบแล้วมันแตกได้ตัวนะ
แม่นแม่น
โดย
คันมันเป็นเก่าแล้วแฮงแต่เขาแต่คนเหยียบมันยังแตกเลย
โดยมันกรอบเด้ตัวนี้หาบ่นั่นเนาะตัวนี้บ่ต้องห่วง
แม่น
ตัวนี้แบบ
เนาะตัวนี้
ตัวนี้
มันยืดคืออย่างกระติ้วนะพอ
เนี่ยก็เบิ่งเฮาบีบก็เฮาบีบเนาะฮะ
โดย
แต่แฮงเฮาบีบมัน ยัง
โดย
ติดเด้อน่ะ มันนุ่ม
มาเด้อบ่เฮ้ย
มาลงมา มาพอทา
ไปบาทนี่
ให้พอทาก่อน
ซื้ออัน
มันไปนี่
ฮ้อน ฝนตกบ่ลูกคืนนี่ ตกแฮงบ่ โอ้ ไกลเติบได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะกับแบบเป๊ะเวอร์เลย 30 เมตร โอ้พี่ทั้งพี่ก็ยังอันนั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้บักไก่ คักคักคัก เฮ็ดคักคักเด้อบ่าวถาเอ้ย
กำลังใจให้เด้อพ่อถา
เอออย่างงี้บ่ลูกสาวเว้านะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อเพิ่นว่าเนาะโดย ฮึบ โอ้ได้บ่ได้บ่พอทา
โอ้ยเดี๋ยวนี่
<laughs> เดี๋ยวหน่อยหนึง ยัดเข้ามา อึบ ลุยขึ้นเลย สู้ๆเด้อพอทา
ถอดออกก็ได้ถอดออก
โอ้ย เอาเพิ่นบ่ได้ใส่กาวบ่เฮ้ย คือออกง่ายแท้ล่ะหึ จักได้แม่มกก็คือบ่ฮู้คือออกง่ายแท้ล่ะหึหรือว่าเพิ่นบ่ตั้งแบบบ่ใส่บ่ โอ้ย เอาเข้าเลิกๆเลยพอทา ใช่อย่างติวมาบ่
อยู่กับตารถ อยากกระตารถไปลูกอันอยู่กับตารถ
ไปเอาอันไหนติวมาไปลูกในกระตารถพอทาเด้อ โอ้ได้แล้วบ่นี่ฮะอยู่บ่บ่ทา
อยู่
อยู่เนาะ
รับประกัน
มั่นใจบ่ เอาประกาศบ่
โดย
เด้อ
นี่เลยตัวนี้รุดพอเพิ่นบ่ใส่กาวนะ เนาะ
บ่เป็นหยังบ่ทาเดี๋ยวอันน่ะซบเอาก็ได้เนาะอันนี้มันเส้นบ่ใหญ่เพิ่นบ่
บ่ยังเนาะ
ใช้ทางใด เบิ่งได้คอยได้ เอ้ <laughs> ดีใจบ่บัดนี้ ปกติจะหิวอ่ะบ่
โดย
<laughs> หิวกับไกลเติบได้พ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ <laughs> ไกลเติบ คือยังคักเท่านั้นลูก <laughs> เย้ได้แล้ว
เรียบร้อย
โอ้ <laughs> ดีใจบ่ลูก ใช้ลองมึงดูบาทนี่ฮะ ลองมึงดูฮะ ให้พอตู้อันน่ะเปิดไลน์มึงดูฮะลูก
ไปเบิ่งก็มัน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวลองเปิดลองเบิ่งย่านมัน <laughs> ปืดมาเห็นอะไร
อุ้ยใหม่น้ำมาซับเนาะ
ว่าถ้าต้องขุดไม้แล้วหาประตูจะกะเอาไม้แล้วมาค้ำเลย คันบ่ค้ำไม้มันเป็นได้เลยก็
เดี๋ยวมัน
บ่เป็นหยัง นี่เลยกะในนี้ก็ได้ โอ
คือว่าอะไรเนาะ
้ โอ้บ่ได้มีเสียงหยังเลยบ่โอ้ผมเป็นพี่น้องไงปะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งมานี่ <laughs> โอ้ โอ้เฮ็ดคักแท้ อ้า ดีใจอะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
โอ้คัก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 
หักแล้ว
อ้าเวลาหดต้นไม้ต้นตอก
โอ้ยหดหน่อไม้พอดีแหละยามแรงนะพอดี
คักได้บาทนี้เลย ใช้เจ้าเบิ่งดูลูกเจ้าเบิ่งดูค่ะ
จับดูลูกจับดู
อ้า
จับโหดประทาน
ดู
มุกเบิ่งดู
คักเทยนี่
หักแล้ว
อ๋อน้ำก็แห้งเนาะ
น้ำแห้งอย่างนี้น้ำแห้ง
โอ้
แห้งมาว่าน้ำ
<laughs>
ปลูกผักปลูกหญ้าเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้
ลูกเด้อ
ย ปลูกผักปลูกหญ้า
โอ้คักแล้วคักแล้วบาดนี้ <laughs> เวลาปลูกผักปลูก
เราทาไปมุกแล้วจะได้ตกแรงนี่เนาะ
<laughs> เออคักแล้วคักแล้วบาดนี้
ยามฝนนี่มันคอยปลูกได้
โดยแม่นแหละ
ตักแล้วตักแล้ว
โอ้ใช้ดึงมาได้บ่บาดนี้ใช้สีหดต้นม่วงน้ำบ่ดึงมาดูพอท้าดึงสายยางมาให้น้องดู
โดย
โอ้คัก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  <laughs> ดูพอแล้วลูกพอปีเลยพอ
เวลาเปิดมันแบบ
พ่อปิด
โยก
เออ
มันทำมันนั้นไม่
โอ้ <laughs> เอ
บ่ ทำ
อคัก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 
บ่ นี่ไม้ตัวนี้เลยภาษา เบิ่งดูไม้นี่มันสิเป็นตาอยู่บ่ เป็นตาได้อยู่บ่
ไปค้ำบ่
สิทำมันนั่นเด้หัวมันเด้
เอ อ ได้บ่พอถ่า
ได้บ่ บ่ได้นี่แปดนี่ได้สาดิ
บ่นี่ก็ได้นี่พ่อ
ได้บ่เขาบ่ได้แปดเลยแปด
บ่ มุ้ยสุดทางมัด
อ๋อมาต่อพอถ่าเฮ็ดได้บัดนี้
มัน
ก็ต้องขุดลงตัว ขุดลงเด้อพอถ่าลูกมีบ่เสียม
บ่มี
อ้าวเสียมบ่มีบาดนี้เฮ็ดได้เด้อบัดนี้
มัน
พอมันอันนั้นนะพอมันครึ่งนะ
เลยเพราะว่าเวลาเฮาเปิดอันนั้นแหละสายมันอันนั้นโทร
มันบ่แน่น
เวลาเปิด
มันหยัง
บ่พอ
น้ำได้มันมีตัวครึ่งเนี่ยเนาะ
มันยวด
เลยเพราะว่าทางอันน่ะพอเพิ่นบ่มีเสียม <laughs> ผ้าก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสิอันน่ะมาเฮ็ดอันนี้ก็บ่ได้
บ่มีเสียม
เดี๋ยวให้บ่าวถาวรดันอันนั้นมันแน่นๆเลยเฮ้ย
โอ้
ได้
โอ้คักแล้วคักแล้วบาดนี้เออ
หักแล้วบัดนี้ โอ้ยทำได้ก็ได้ลูกเอ้ยได้ เรียบร้อยบัดนี้
<laughs> โดยเออ
หักแล้วหักแล้ว
โอ้ยเอา
บ่
อ่ะ
ไม่
ต้องห่วงบัดนี้
โอเคบาดนี้ <laughs> โดย
โอ้ยบัดนี้ ขอบคุณขอบใจหลายๆเรียบร้อยเรียบร้อย
โดยพอบ่เป็นหยังลูกสาวได้ก็ดีใจแล้วเออ
เรียบร้อยแล้วบัดนี้
สิบ่ได้หาบน้ำไกลแล
บ่แล้้วบัดนี้
ว
โดย
บ่ได้หามน้ำแล้ว
ฮ้อนเหือแตกเหือแตก <laughs> โดย
เพราะว่า
โอ้คักแล้วคักแล้วบัดนี้
มีแต่หาบไปหิวไปอาบอยู่พุ่นแล้วบัดนี้
ป้ามาหันแล้วลูกป้ามาหันแล้วเออแม่มุกเย็นอยู่เออเออป้าหันแล้วเออเออเย็นแล้วอู้สายเอาเลยลูกบัดลูกเลยสะเออ <laughs> บ่จะให้แต่แม่มุกเย็นบัดเจ้าได้สั่น <laughs> เอ้ยดีใจแล้วบัดนี้เนาะแม่มุกก็โล่งใจน้ำบัดนี้ <laughs> เจ้าสิบ่ได้หามน้ำเด้บัดนี้
ได้อาบน้ำอยู่ห้องน้ำแล้ว
โดยก็มีแต่แม่มุกก็เพิ่มเติมก็คือ เซาไส้แล้วก็เก็บมาให้เป็นระเบียบเด้อลูกเด้อเก็บรักษาไว้เพราะว่าเพิ่นซื้อให้เจ้าแล้วก็รักษาไว้
โดย
คือเจ้าปะ ไปแบบนี้หันจะน้อยแบบ ผู้คนมาบ่หรือว่าเด็กน้อยเนาะมาหลินว่าซั่นซะ จะได้ผัดอันนั้นเด้ <laughs> เจาะสายยางจับอันหัวบ่ได้นะ
แม่
โอ้ยปลูกง่ายนะ
<laughs> โดย ก็มีแต่เจ้ารักษาเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เออ <laughs> มีแฮงบ่บัดนี้ฮะ
มีแฮง
ตะเกามือหนึงจะหิวน้ำจักเทื่อลูก
ดีใจหลาย
ที่หัวสองเสือสามเสือ
ต่อมือนะ เอ
โดย
อบัดนี้คือเสียบปลั๊กจ้าดโลดบัดนี้ <laughs> เออดีใจแฮงบ่ลูก
โดย
โดยแม่มกก็ดีใจคือกันเนาะจะได้แม่มกก็ดีใจคือกัน <laughs> เออต่อไปเจ้าก็สิบ่ได้หิวน้ำแล้วบัดนี้เวลาเอาน้ำเอาในมาเข้าห้องน้ำกะ จะบ่ได้เข้าก่อนไปตักน้ำได้บัดนี้ <laughs> โดยเออ
ขอบใจแม่มุกเลย
กอดนะกอด
โอ้
ขอบใจแม่มุกหลายๆเด้อ
โดยลูกบ่เป็นหยัง
แม่มุกเอาสายยางมาให้ลูกใช้
แม่มุกเอาสายยางมาให้ลูกใช้
สะดวกสบาย
โดย
สะดวกสบาย
ขอบใจหลายๆให้แม่
ขอบใจหลายๆ
โดย
มุกอยู่ดีมีแห้ง
ขอให้แม่มุกอยู่ดีมีแรง
ตลอดปลอดภัย
ตลอดปลอดภัย
เหตุบ่ให้มาพาน
เหตุบ่ให้ผ่านม่านบ่อยมาใกล้
โอ้
ขอให้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ขอให้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาปกป้อง
เลย
มาปกป้อง
ให้แม่มุกตลอด
ให้แม่มุกตลอด
ได้เงินได้ทอง
ได้เงินได้ทอง
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุแม่โม
สาธุ
ธุ
ก็ดีใจเนาะดีใจเออแม่โมก็ดีใจคือกันเลย <laughs> เออผลน่ะฮ้อนแล้วบัด เออเบิ่งบัดนี้แม่โมมีแต่เพิ่มเติมนะบัดนี้
โดย
อาบน้ำ
โดย
มีห้องน้ำแล้วคัดขี้ไคลเด้อจ้า
เช้า
<laughs> จะนายสิสอยคอเกิมได้นี่จะนายมีแต่สิสอยคำได้นี่
โดย
เด้อ
โดย
มีห้องน้ำก็อาบน้ำสุสบู่หอมๆแล้วก็แล้วแต่ก็มาก็ทาแป้งคือแม่มกบอกเด้อ
โดย
คัดเด้อขี้ไคลนำนี่มื้อนี้
คืนนี้ก็ยังทาแป้ง
เออนั่นนั่นเราจังหอมเนาะเออนอนใกล้ประตูยันประตูมิน เออเด้อเด้อแม่มุกก็ดีใจนำเนาะบาดนี้แม่มุกเสร็จภารกิจแล้วบัดนี้แม่มุกก็สิเดินทางไปหน้าต่อแล้วบาดนี้
โดย
ก็มีแต่แม่มุกกับพาเพิ่มเติมกินข้าวหลายๆเด้อปิ้งไก่แม่มุกซื้อมาให้นะไปได้ถึกใจบ่
โดย โดย ถึกใจ
ถึกใจเฮ็ดอะไร
เย่ๆยกโป
เอ อ ยิปโป้ให้ป้าลงว่าเด้อเด้อ
ยกโปห้อง
เออบักไงเนาะจัดหนักจัดเต็มให้มื้อนี้โอ้กินข้าวหลายๆเด้อลูกเด้อ
โดย
กินข้าวหลายใหญ่ไวๆ
โดย
เด้อ เออบัดนี้แม่สิได้ขอตัวเดินทางกลับป่าเด้อบัดนี้
โดย
เด้อมาบัดนี้
ขอบใจอัน
โอ้ตายลูกหล่ะ <laughs> เป็นยังเจ็บบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฮะเจ็บบ่
เป็นหยัง
ฮะ <laughs> มือถือพัดลมมึงเจ็บไปจักฮะ ถึงมือจะบ่ลูก เจ็บบ่
บ่น่าชูนอีก
โอ้ลูกสาวไป บ่อยากให้แม่มุกไปป้าไปอยากนะฮะบ่
บ่อยากให้ไป
นี่ โอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นค่ะแม่มุกว่างแม่มุกก็สิถามมาหาใหม่อีกเด้อ
โดย
เดี๋ยวบ๊ายบายป้า
ดีใจแล้วบ๊ายบาย
บาย
เด้อ โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพี่สาวหลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้โดยทางเฮาก็โอ้เห็นน้องเพิ่นสะดวกสบายเฮาก็ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องให้เนาะ <laughs> โดยถ้าว่าทางเฮาผิดพลาดหม่องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเด้อสุผู้สุคนเด้อเนาะโดยทางเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ <laughs> ที่อานาเป็น ผู้ซื้อสยามให้น้องไอเดียเนาะโดยทางเฮาก็ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังไดก็ขออวยชัยอวยพรให้เพิ่นก็ขอให้เพิ่น อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนแบดมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโรคภัยอย่าได้มีมาเบียดเบียนเด้อโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีไปแล้วพุ่นนะ